เลย เก่งจังเลย โอ้ถอยหลังด้วยถอยหลังด้วย <laughs> เก่งจังเลยครับ อ้าว โอ้ยเก่งจังเลยครับเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยเดี๋ยวแม่เดินตาม แม่เดินตามน้องเก่งขับรถเก่งจังเลย ชูสองนิ้ว อ้าวหายไปไหนแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่
ไปสิ
ไป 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 เนี่ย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 
ครับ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 
เนี่ย เนี่ยเนี่ยปะ
<laughs> เก่งจังเลยเก่งจังเลย